ติดชีวิตพ่อค้าชัยนะครับ ตอนนี้ กำลังเดินทางมาถึงนะครับ บ่าย 3 ครึ่ง บ่าย 3 40 นาทีนะครับ เพิ่งมานะครับ กำลังตั้งร้านนะครับ เรามาดูกันต่อไปนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วนะครับ ตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับ ชัยผักสดครับผม จัดร้านทันหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยครับ ดูลูกค้ามารอแล้วครับผม
เอาเครื่องมาจ้ะ
มาดูร้านชัยผักสดครับผม ปลานิลเลี้ยวซ้ายครับ ปลานิลเลี้ยวซ้าย 65 บาท โลละ 65 เนี่ย ของพ่อสวัสดิ์นี่ครับ เดินไปอีกสองร้านสามร้านเนี่ยครับ อยู่ซ้ายมือ ดูครับ ดูลูกค้าร้านชัยผักสดครับผม ดูครับลูกค้าร้านชัยผักสดครับผม มาแล้วครับ